สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับเซียนขอนแก่นที่เก่าครับสำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้นะครับวันที่สิบเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เข้ามาสรุปแนวทางกันครับสรุปผลหุ้น วันที่สิบเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันสามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกรอยนะครับแต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้อง มาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับเด่นวิ่งรูดงวดประจำวันที่สิบเดือนเก้านะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด่นวิ่งรูดเก้ากับแปดนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด เก้านะครับ เอฟ ซี บ่มักวิ่งรูดเก้านะครับก็ไปวิ่งรูดแปดได้เหมือนเดิมนะครับพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดเก้านะครับ เอฟ ซี มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้คือเก้าครับบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใดถ้ามีเก้ากับแปดได้แน่นอนครับพี่น้อง อ่ะเอามาเบิ่งนะครับจับคู่ชุดเด่นนะครับเก้าแปดหนึ่งชุด เบิ้ลก็คือเก้าเก้าแปดแปดนะครับพี่น้องสำหรับสายวิ่งสายรูดมาเบิ่งพี่น้องครับวิ่งรูดเก้าจับคู่จอดเน้นๆไปที่เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้านะครับ ส่วนวิ่งรูดแปดจับคู่จอดเน้นๆไปที่แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้านะครับเน้นที่สี่คู่หน้าและก็สี่คู่ท้ายนะครับพี่น้องเน้นที่สี่คู่หน้าและก็สี่คู่ท้ายส่วนตรงกลางครับพี่น้องเก้าสาม แปดสามกันทุนไว้ด้วยครับสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วเบิ่งให้จบคลิปฟังให้จบคลิปนะครับจะได้รู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงไหนนะครับมองใดได้พี่น้องเด้อ อ่ะมาเบิ่งครับ สำหรับ เลขกำลังวันนะครับเลขกำลังวันหนึ่ง สอง สี่ เจ็ด ก็สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ สอง เจ็ดแล้วก็สี่ เจ็ดนะครับ วิ่งรูดเก้ากับแปดนะครับงวดประจำวันที่สิบเดือนเก้านะครับก็สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้คือเก้าพี่น้องอ่ามาเบิ่งครับ วิ่งรูดเก้าจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ เก้า เจ็ดนะครับเก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ เก้า เจ็ดนะครับตัวกันก็คือเก้า เจ็ดพี่น้องส่วนเก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่นะครับเซียนขอนแก่นจับคู่เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ มาเบิ่งกันต่อครับมาเบิ่งกันต่อสำหรับวิ่งรูดแปดนะครับจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดเจ็ดนะครับแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดเจ็ดนะครับตัวกันก็คือแปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่นะครับเซียนขอนแก่นจับคุยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเบิ่งงบน้อยครับสำหรับ เอฟ ซี ที่มีทุนหน่อยนะครับ <coughs> มาเบิ่งได้ตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ เด่นวิ่งรูดประจำวันที่สิบเดือนเก้าก็คือเก้ากับแปดนะครับตัวประกบสองกับสี่นะครับจับคู่นะครับ เก้าสอง เก้าสี่ แปดสอง แปดสี่นะครับเซียนขอนแก่นเน้นได้ที่เก้าสองกับแปดสองเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี บ่มาเก้าสอง แปดสองก็ไปที่เก้าสี่ แปดสี่ได้คือเก่าครับพี่น้อง หรือว่าสองสี่นี่ก็มีโอกาสมาได้เด้อครับเด้อตัวประกบนะครับพี่น้องส่วนเก้าแปดก็คือกันครับพี่น้องจับคู่คือกันนะครับอ่ามาเบิ่งครับหุ้นแรกแหกมันนะครับของอ่าแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเด้อ หุ้นแรกแหกมันนะครับ ลาวสตาร์นะครับพี่น้องลาวสตาร์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง ลาวสตาร์ บนนะครับ ศูนย์หนึ่งสี่ล่างห้าศูนย์นะครับศูนย์หนึ่งสี่ล่างห้าศูนย์นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็มาที่เลขกำลังวันจับคู่วินกันที่ หนึ่ง สี่นะครับพี่น้อง มาหนึ่งสี่ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับลาวสตาร์นะครับดีใจนะ เอฟ ซี ทางช่องนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ทำตามเซียนขอนแก่นบอกเดี๋ยวเฮแน่นอนครับพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งกันต่อครับเฉพาะกิจศูนย์สี่สามล่างเจ็ดเจ็ดนะครับ วันนี้เฉพาะกิจนะครับหลุดเด้อพี่น้อง หลุดนะครับ เฉพาะกิจหลุดนะครับพี่น้อง มาน้อยรอบพิเศษหรือว่าน้อยมัดรวมนะครับบนสามศูนย์สองล่างศูนย์หกนะครับ หลุดนะครับพี่น้อง สำหรับน้อยรอบพิเศษหลุดนะครับต้องขอโทษ เอฟ ซี ทางช่องกันแล้วกันครับพี่น้อง เฉพาะกิจหลุดนะครับ พิเศษหลุดนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับน้อยรอบปกตินะครับน้อยรอบปกติบนนะครับพี่น้อง สองสามหนึ่งล่างสี่แปดนะครับพี่น้องสองสามหนึ่งล่างสี่แปดนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง แปดล่างนะครับ จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ แปดสี่นะครับ นะครับวิ่งแปด จับคู่เจาะเน้นๆไปที่แปดสี่มาสี่แปดนะครับพี่น้องสำหรับสายวิ่งก็ได้เฮนะครับจับคู่นะครับพี่น้องจับคู่ก็เฮครับพี่น้องก็ได้เฮคือกันครับ แปดสี่สี่แปดนะครับพี่น้องแล้วก็งบน้อยนะครับพี่น้องมาที่แปดสี่ สี่แปด นะครับพี่น้อง สำหรับ วี ไอ พี ครับพี่น้องครับบน หกสามเจ็ด นะครับบนหกสามเจ็ด ล่าง หกหนึ่งนะครับ บนสามเจ็ด หกสามเจ็ดล่างหกหนึ่ง หลุดนะครับพี่น้อง วี ไอ พี นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นหลุดนะครับพี่น้อง หลุดนะครับ อ่า เฉพาะกิจพิเศษ วี ไอ พี นะครับพี่น้อง หลุดกันนะครับพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งกันต่อครับลาวพัฒนานะครับจันทร์พุธศุกร์เรามีนัดพบกันกับลาวพัฒนานะครับพี่น้อง จันทร์พุธศุกร์มาเบิ่งครับพี่น้องลาวพัฒนาบน เจ็ดศูนย์เก้า ล่างหนึ่งเจ็ด สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่งเก้าบนนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่นำไปเล่นสิบเก้าประตูก็จะมาที่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับพี่น้อง วิ่งเก้าบนนะครับสิบเก้าประตูก็คือศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับ ส่วนล่างหนึ่งเจ็ดนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่เลขกำลังวันจับคู่วินกันนะครับหนึ่งเจ็ดตรงๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับลาวพัฒนา เอฟ ซี ท่านใดที่ทำตามเซียนขอนแก่นบอกก็ได้เฮคือเก่าครับพี่น้องอ่ะดีใจนำ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับบนเจ็ดศูนย์เก้าล่างหนึ่งเจ็ดมาที่เลขกำลังวันจับคู่วินกันนะครับแล้วก็สิบเก้าประตูนะครับพี่น้อง อ่ะสำหรับวันนี้วันที่สิบเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอ่า ต้องขอตัว เอฟ ซี ทางช่องด้วยครับเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่สิบเดือนเก้านะครับ สรุปแล้วนะครับพี่น้องเนาะเข้าแค่ลาวสตาร์นะครับศูนย์หนึ่งสี่ น้อยรอบปกติ สี่แปดนะครับ ลาวพัฒนาก็เข้าไปที่เลขกำลังวันจับคู่วินกันที่ ศูนย์เก้ากับหนึ่งเจ็ดนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าเข้าเนาะพี่น้องเนาะถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่ทำตามเซียนขอนแก่นบอกได้เฮครับพี่น้อง อ่าเซียนขอนแก่นก็ขออนุญาตเอาแนวทางวันที่สิบเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับลงจากหน้าจอก่อนนะพี่น้องเข้ามาตามกันไหมสำหรับแนวทางวันที่สิบเอ็ดเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับบางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันสามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกน้อยแต่ต้องเล่นอย่างมีสตินะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้อง อ่ะสำหรับเพื่อนบ้านวันที่สิบเอ็ดเดือนเก้านะครับมาเบิ่งครับพี่น้องหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนดาวโจนปกติดาวโจน วี ไอ พี นะครับ เอามาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับเด่นวิ่งรูดประจำวันที่สิบเอ็ดเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเด่นวิ่งรูด แปดกับเจ็ดนะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดแปดนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่มีทุนหลายนะครับก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้คือเก่าบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใดถ้ามีแปดกับเจ็ดได้เฮแน่นอนพี่น้องครับ อ่ะมาเบิ่งไปพร้อมๆกันกันแล้วกันครับพี่น้อง อ่าสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อครับพี่น้องเด้อมาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับสำหรับ แนวทางหุ้น นอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ อ่า อ่าเบิ่งกันครับพี่น้องเด่นวิ่งรูดแปดกับเจ็ด สามารถนำมาจับคู่กันนะครับพี่น้องได้ที่ จับคู่ชุดเด่นนะครับพี่น้องแปด เจ็ด หนึ่งชุด เบิ้ลก็คือแปด แปด เจ็ด เจ็ดนะครับพี่น้องเบิ้ลก็คือแปด แปด เจ็ด เจ็ดนะครับเดี๋ยวเซียนขอนแก่นจับกล้องตั้งไม้เหมือนกันพี่น้องครับ อ่ะ นะครับ อ่ะเบิ่งกันครับพี่น้อง สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่สิบเอ็ดเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด่นวิ่งรูดนะครับ เจ็ดกับแปดนะครับจับคู่เจาะเน้นๆไปที่นะครับวิ่งรูดแปดเจาะเน้นๆไปที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสามแล้วก็ตามมาด้วยแปดสี่นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูดเจ็ดจับคู่เจาะเน้นๆไปที่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามแล้วก็ตามมาด้วยเจ็ดสี่นะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ที่สี่คู่หน้านะครับ แล้วก็เน้นให้ที่สี่คู่ท้ายนะครับพี่น้อง ส่วนตรงกลางครับแปดสอง เจ็ดสองนะครับ กันทุนไว้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะครับ เข้ามาเบิ่งแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็อย่าลืมนะครับเบิ่งให้จบคลิปฟังให้จบคลิปสิได้รู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงไหนนะครับพี่น้องมองไหนนะครับพี่น้อง เบิ่งให้จบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ใหม่นะครับ เอฟ ซี เก่าก็คือกันครับพี่น้อง อ่ะคงสิรู้ดีกันแล้วนะครับ เอฟ ซี เก่าส่วน เอฟ ซี ใหม่นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อ่ะเบิ่งพี่น้องครับ เลขกำลังวันนะครับพี่น้อง หนึ่งสี่ห้าเก้านะครับก็สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า สี่ห้า สี่เก้าและก็ห้าเก้านะครับ ส่วนเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่สิบเอ็ดเดือนเก้าก็คือแปดกับเจ็ดนะครับพี่น้องแปดกับเจ็ดนะครับก็สามารถนำมาวิ่งกันกับเลขกำลังวันได้คือเก้าครับพี่น้องวิ่งรูดแปดจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้าแล้วก็แปดเก้านะครับพี่น้อง แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้าแล้วก็แปดเก้านะครับตัวกันก็คือแปดห้า แปดเก้าเด้อพี่น้องเด้อแปดหนึ่ง แปดสี่เซียนขอนแก่นจับคู่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนวิ่งรูดเจ็ดนะครับพี่น้อง สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่เก้าครับพี่น้องมาเบิ่งครับพี่น้องวิ่งรูดเจ็ดจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้านะครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ตัวกันก็คือเจ็ดห้า เจ็ดเก้าพี่น้อง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่เซียนขอนแก่นกระจับคุยเบิ่งเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ อ่ะเอามาเบิ่งงบน้อยนะครับพี่น้องมาเบิ่งงบน้อยครับพี่น้อง มาดูงบน้อยกันนะครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูดประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนเก้านะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด่นวิ่งรูด แปด กับ เจ็ด นะครับ ตัวประกบนะครับ ห้า กับ สาม นะครับพี่น้อง ห้า กับ สาม จับคู่ แปด ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด สาม นะครับพี่น้อง แปด ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด สาม นะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่ แปด สาม เจ็ด สามเด้อพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่แปด แปด สาม เจ็ด สาม นะครับ ส่วนตัวประกบนะครับก็มีโอกาสกอดข้อกันมากคือเก่าเด้อพี่น้องคือกันกับแปด เจ็ดนะครับ คือกันกับแปด เจ็ดนะครับตัวเด่นคือกันครับพี่น้องก็สามารถกอดข้อกันมาได้คือเก่าครับห้า สามนะครับพี่น้องครับมากระจัดขัดสะบะกระพานเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจลงทุนนะครับพี่น้อง อ่ะ สำหรับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง เป็นกำลังใจกับทางช่องโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับมากระจัดขัดกระพานแนวทางของเซียนขอนแก่นเสนอเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้ออ่ะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพี่น้อง อ่ะสำหรับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นนำแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นลาพี่ลาน้องไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ครับ